สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนนะครับ เอฟ ซี ครับ โอ้โห ผมได้ข่าวมา ว่าเขาจะไปชุดใหญ่กันเลย เขาจะไปกันทั้งหมู่บ้านนะ เอฟ ซี ครับ อันนี้ผมได้ข่าวมานะ คนนู้นก็จะไป ยายคนนี้ก็จะไป นะ ป้าคนนี้ก็จะไป เมื่อเขารู้ข่าวในในโซเชียล อย่าลืมครับว่าชาวบ้านนะครับ เขาเขาติดตามโซเชียลอยู่นะครับ อย่าลืมว่าชาวบ้านเขาติดตามโซเชียลอยู่ ผมได้ข่าวมาว่าจะไปกันหลายคนนะครับ คนในหมู่บ้าน จะไปให้กำลังใจพ่อพระเอกแม่นางเอกนายสี่วันที่สิบสามสิงหานี้ โอ้โห เอฟ ซี ครับ พี่น้องครับ จะไปกันทั้งหมู่บ้านเลยละมั้งนะผมดูแล้วนะ เอฟ ซี ครับ ตายแล้วไม่มีใครไปให้กำลังใจดำเลยเหรอ ส่วนพ่อพระเอกแม่นางเอกก็ไปกันทั้งหมู่บ้านเลยนะ ผมนะผมทราบรายชื่อมาครับ ว่าวันที่สิบสามสิงหาเนี่ยนะครับ เขาจะไปให้กำลังใจพ่อเอกแม่เอกทั้งทั้งหมู่บ้านเลย มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ เอฟ ซี เกิดอะไรขึ้นครับ อืม เพราะอะไรครับ เพราะอะไรครับ ก็ต้องถามถามทุกๆท่านว่าเพราะอะไร ทุกท่านคงจะมองออกไหมว่าเพราะอะไรทำไมชาวบ้าน ถึงจะไปเชียร์พ่อเอกแม่นางเอกดัน ดันศาล เพราะอะไรครับพี่ครับ เพราะในช่วงนั้นอยู่ เขาทำความดีไว้เยอะไง เพราะเขาทำความดีไว้เยอะไง นะครับทำความดีไว้เยอะ นะครับ นะเพราะว่าเขาทำความดีไว้เยอะไงพี่ อ่ะ ความดีนั่นแหละครับ มันจะเป็นเกราะคุ้มกันเขา อย่างน้อยมันก็เป็นกำลังใจนะอย่างน้อยมันก็เป็นกำลังใจอย่างน้อยมันก็เป็นทำให้ชาวบ้าน ทำให้สังคมรู้ว่าชาวบ้านก็ยังมีความรักความเมตตาอยู่ นะ นะครับมีความรักความเมตตาอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้ เอฟ ซี โอ้เป็นอะไรที่ดีมากๆเลย เป็นข่าวดีมากๆสำหรับพวกเรานะเป็นข่าวที่ดีเป็นเรื่องที่ดีเลย นะครับการที่พ่อพระเอกแม่เอกจะเอาเป็นชาวบ้านจะให้กำลังใจ นะครับในวันที่สิบสามสิงหาคมผมได้ยินนะครับผมได้ยินว่าจะไปกันเยอะนะ ผมทราบข่าวมาว่ายายคนนี้ก็จะไปยายคนนั้นก็จะไป นะครับแล้วก็ครอบครัวตาชอก็จะไปทุกคนเนี่ย ตายแล้วอีดำเจ็บช้ำน้ำใจแน่เลย และที่สำคัญนะครับ เซอร์ไพรส์นะครับ คนที่อีดำไปร้องเรียนชาวบ้านเขาจะไปด้วยครับโอ้โห เขาจะไปดูฟาร์มย่อยยับจำได้ไหมครับอีดำให้เกิบร้องเรียนชาวบ้านที่เขาหัวล้านอ่ะ หลายๆคนก็จะไปกันนะพี่ครับ เขาคงแค้นมันมากเลยนะ เอฟ ซี ครับเขาคงแค้นมันมากเลยนะ แค้นมากครับเขาเลย จะให้ไป นะครับแค้นมากเลยนะคงแค้นมากเลยเขาคงจะไปกันนะ เพราะมันทำกับเขาไปเยอะ เอฟ ซี ครับทำกับเขาไปเยอะจน จนเขาแบบว่า ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วคือ คือต้องไปแล้ว ต้องไปดูความ พ่ายแพ้ของอีดำนะครับในวันที่สิบสามสิงหา ที่จะถึงนี้ เอฟ ซี ครับก็เป็นข่าวดีนะ เป็นข่าวดียามเช้าเลย เอฟ ซี ครับซึ่ง ซึ่ง ผมไม่ทราบข่าวมานะผมไม่ทราบข่าวมา อันนี้มึงเอ้ยอีดำมึงชักตายแน่อันนี้มึงชักตุยแน่วันที่สิบสามเนี่ย ไม่มีใครไปให้กำลังใจกำลังใจดำเลยนะครับนะ อีแม่นอกไส้อยู่ไหนกลับไทยด่วน นะ แม่นอกไส้อยู่ไหนบินกลับไทยด่วนเลย นะ บินกลับไทยด่วน มาไทยด่วนเลย มาให้กำลังใจลูกหน่อยลูกไม่มีใครให้กำลังใจเลยวันที่สิบสามที่ผม <laughs> ผมสาวเสียงมาแล้วไม่มีเลยนะ แต่ไม่แน่นะก็อาจจะมีผมแดงมาอีก นะ อาจจะมีอีผมแดงมาอาจจะมีใครมาอีก โอ้ย เอฟ ซี ครับเกิดปีดำนี่แม่งช้ำใจแล้วช้ำใจอีกนะครับนะ ช้ำใจแล้วช้ำใจอีกก็รอติดตามชมผมได้ข่าวมาอย่างนี้ทุกท่านผมก็มาบอก เอฟ ซี อย่างนี้ จะจริงหรือไม่จริงผมไม่รู้ผมได้ข่าวมาผมก็ต้องมาประชาสัมพันธ์ก่อน ให้กับ เอฟ ซี ดูว่าโหวันที่สิบสามนี่นะครับสนั่นหวั่นไหว นะครับชาวบ้านชาวช่องและแถมคนที่ถูกร้องเรียนที่เขาหัวล้าน โทรมาหาผมว่าเออวันที่สิบสามสิงหาจริงเหรอครับ คุณนาทีบอกใช่ครับสิบสามสิงหาครับ เออเดี๋ยวลุงว่าลุงจะไปด้วยนะยายว่ายายจะไปด้วยนะ เออแล้วก็ชาวบ้านหลายคนเขาก็ว่าเขาจะไปกันนะ แม่จะโว้ยสิบสามสิงหานี่จะเป็นวันที่ โอ้โหสนุกสนานแน่นอนครับ นายสี่ครับแต่ผมมาไปแล้วหนึ่งแหละผมจะไปดูฟาร์มอัปยศของอีดำ ดูฟาร์มย่อยยับของอีดำในวันที่สิบสามสิงหาคม นะครับ นะ วันที่สิบสามสิงหาคมมันเราจะไปดูฟาร์มย่อยยับ ของอีดำกันนะครับในวันนั้นก็ขอให้ ดำโชคดี นะ ขอให้ดำโชคร้ายแล้วกันเดี๋ยวให้มึงโชคดีขอให้มึงโชคร้าย นะครับขอให้มึงโชคร้าย มึงจะมองหน้าใครติดอ่ะไอ้เหี้ยซ้ายนี่ก็ชาวบ้านที่กูร้องเรียน ฝ่านี่ก็พ่อแม่กู ข้างหลังนี่ก็โจทย์เก่ากู ข้างๆกูนี่แม่งก็ผัวเก่าที่กูถีบหัวส่ง ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่ทำไงดีวะ นะ เอฟ ซี นะโคตรฮาเลย เอฟ ซี ครับผมเชื่อว่าฮาแน่ครับ อ่าผมเชื่อว่า ผมเชื่อว่าวันที่สิบสามเนี่ยนะ เอฟ ซี ครับอือหือพี่น้องเอ้ย จะเป็นวันที่ดำจะต้องช้ำอกช้ำใจที่สุดเลยวันที่สิบสาม งานนี้บันเทิงเริงใจผมบอกเลยว่าบันเทิงจริงๆ ผมพูดเลยว่าบันเทิงงานนี้โอ้โหแล้วชาวบ้านนะ เอฟ ซี อย่างที่ดูดิ เขาจะไปด้วย เอฟ ซี อย่างที่ดูดิว่า โอ้โห เอฟ ซี ลองคิดดูดิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เอฟ ซี ครับ แล้วคนที่มันร้องเรียน เอฟ ซี ครับนะ แล้วคนที่มันร้องเรียนด้วยอะ คนที่มันร้องเรียนด้วยนี่แบบโอ้โหสุดยอดเลยสินะครับ ชาวบ้านที่มันร้องเรียนเนี่ยที่สำคัญนะหัวใจหลักคือพ่อแม่คือตายาย อ่ะขอให้มึงโชคดี นะชาวบ้านเขารอเหยียบซ้ำ มึงอยู่ ไม้ดำเอ้ยนะ ชีวิตมึงนี่แม่งโคตรอาภัพเลยเพราะอะไรทำไมถึงอาภัพเหรอ เพราะมึงทำสันดานตัวมึงเองไงมันไม่มีใครไปทำสันดานอะไรตัวมึงเลย มึงก็อาภัพอยู่เรื่องเดียวนะ นะ นะครับมึงก็อาภัพ ชีวิตมึงแม่งโคตรอาภัพ นะ พับหน้าพับหลังพับซ้ายพับขวาพับไปเรื่อย นะพี่ครับนะ แม้กระทั่งผัวอยู่ข้างกายก็ยังไปถีบหัวส่งเขา นะครับโอ้ยแต่ละอย่างแต่ละอย่าง นะพี่ครับจะเกิดอะไรขึ้นครับ นะวันที่สิบสามสิงหาก็รอติดตามชมครับนะ งวดนี้ผมว่าจะซื้อหนึ่งสามนะอืม นะวันเนี้ย ว่าจะซื้อหนึ่งสามก็หน่อยหนึ่งสามสามหนึ่ง ซื้อติดไว้ นะครับโอเคนะครับพี่ครับนะคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้พี่ครับนะก็ฝากเข้ามา ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับทุกท่านนะประมาณนี้ครับพี่